เดี๋ยวเราจะมาดูการแทงโพยนะคะ รายละเอียดของการแทงโพย เข้าไปที่โพยนะคะ แล้วก็แทงโพย แล้วก็เลือกลูกค้านะคะ ที่เราจะแทง อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือบน สี่ห้าหก ก็คือ สามตัวบนตรง หนึ่งร้อย บาท บน เจ็ดแปดเก้า หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย ก็คือ สามตัวทั้งตรงและโต๊ด บน เจ็ดเจ็ดแปด กดดอกจันที่ ตัวเลขนะคะ ก็คือ สามกลับ ยี่สิบ บาท บน สี่เจ็ดแปด ดอกจัน สิบ บาท ก็คือ หก กลับนะคะ บน สี่ห้าหก กดดอกจันที่เงินก็คือ สามโต๊ด บน สี่ห้า กดดอกจันที่เงินก็คือ บน สองโต๊ด บนบวกล่าง หนึ่งสี่ ก็คือ บน หนึ่งสี่ หนึ่งร้อย บาท ล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งร้อย บาท บนบวกล่าง หนึ่งห้า ห้าสิบ คูณ ห้าสิบ ก็คือทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เต็งบวกโต๊ดนะคะ ล่าง ศูนย์หนึ่ง ยี่สิบ บาท ก็คือ ตรง สอง สองตัวตรงนะคะ แล้วก็ล่าง ศูนย์สอง สามสิบ คูณ สามสิบ ก็คือทั้งเต็ง เต็งและโต๊ดนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ